นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าพี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความแรงนะครับอยากจะใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานให้นะครับก่อนว่าเดี๋ยวพาไปดูว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าตัวที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือราคา หนึ่งหนึ่งห้าเก้า นะครับก็คือเป็น bi-turbo ขับสองเกียร์สิบ speed นะครับตัวนี้จากด้านหน้าเลยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยตัวกระจังหน้าเนี่ยที่เราเห็นเห็นดีไซน์ของ Wildtrak เนี่ยจะเป็นสีกาไฟนะครับส่วนสีกาไฟเนี่ยจะตัดกับสีตัวรถทั้งหมดนะครับแต่กันชนหน้าเนี่ยอาจจะมีแซมเป็นสีบรอนซ์เงินอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไอ้ส่วนที่เป็นกาไฟเนี่ยอย่างพวกกระจกมองข้างนะครับไอ้ตัวกันชนหลังกระจังหน้าเนี่ยหรือว่าตัวขอบตรงไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นสีกาไฟทั้งหมดนะครับก็คือเป็นสีกาไฟเนี่ยกับสีตัวรถ
นี่เหรอครับกาไฟ
ใช่ครับมันจะไม่ได้ออกดำนะครับจะออกเทา แต่ก็ไม่ใช่เทาดำนะมันจะออกเหลื่อมๆหน่อยนะครับที่อันนี้สีนี้เป็นสีที่สวยมากนะครับก็จะมีเฉพาะแค่รุ่นของ Wildtrak ตัวนี้เท่านั้นแต่ว่าอย่างกระจังหน้าเราเนี่ย เอฟ โอ อาร์ ดี ขนาดใหญ่ถูกต้องไหมครับพร้อมช่องระบายอากาศเนี่ยมันช่วยให้ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีแต่ว่าตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ย ตัวนี้จะมีตัวกล้องหน้าด้วยนะครับตัวกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยมันจะมี ในสองรุ่นมีในสามรุ่นนะครับก็คือตัว หนึ่งศูนย์สี่เก้า ที่เป็นตัวบวกแพ็กเกจนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าแพ็กเกจเป็นยังไงแต่ว่าคุณพี่สนใจเป็น bi-turbo หรือว่าเอาเป็นเครื่องเทอร์โบเดี่ยวครับ
ต่าง การใช้งานนะการใช้งาน
การใช้งานจริงๆก็ต้องบอกว่าสำหรับเครื่อง bi-turbo เนี่ยพอเป็นเครื่อง bi-turbo เนี่ยตัวล้านหนึ่งห้าเก้าขึ้นมานะฮะมันใส่ option มาค่อนข้างเยอะกว่าอย่างเช่นตัวสามร้อยหกสิบองศาคาเมล่านะครับตัวนี้เนี่ยคือจะมีกล้องทั้งหมดสี่ตัวแต่ว่าตัวปกติตัว standard เนี่ยหนึ่งศูนย์สี่เก้าเนี่ยก็มีกล้องมองถอยหลังมาให้อยู่แล้วนะครับในรุ่นเริ่มต้นตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นมาก็มีกล้องมองหลังอยู่แล้วแต่ว่า Wildtrak ทุกรุ่นเนี่ยมีกล้องกล้องถอยทั้งหมดนะครับแต่ว่าที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็คือตัวสามร้อยหกสิบองศาคาเมล่าตัวนี้เนี่ยจะโชว์ที่จอกลางนะครับจอกลางเนี่ยสิบสองนิ้วนะครับสามารถเห็นภาพทั้งมุมสูงนะครับแล้วก็มุมด้านหน้า นะครับรวมถึงมุมด้านหลังด้วยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ย มีสามร้อยหกสิบองศาคาเมล่าเข้ามานะครับส่วนไฟหน้าเนี่ยส่วนไฟหน้าเนี่ยมันจะแตกต่างกันอยู่สอง สองตัวก็คือตัวหนึ่งหนึ่งห้าเก้ากับตัวหนึ่งสองเก้าเก้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งคู่แต่ว่าถ้าเป็นตัวหนึ่งสองเก้าเก้าเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า Matrix แอล อี ดี นะครับตัวนี้จะเป็นไฟกลมๆสองอันนะครับจะช่วยในการในในในไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะครับแล้วก็ถึงเลี้ยวตามอยู่แล้วนะครับตัวนี้เลี้ยวตามหมดนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกแหละว่ามันต่างกันตรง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 ไฟหน้าแต่ว่าตัว Daylight Time เนี่ย Daytime Running Light เนี่ยมีเหมือนกันนะครับส่วนไฟไฟตัดหมอกเนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งคู่
อ๋อนี่ก็ไฟไฟตาก็
นะครับ
แอล อี ดี นะ
ใช่ครับเป็น แอล อี ดี หมดครับ
อ๋อเขาต่างที่ระบบไฟ
ต่างที่ระบบไฟครับแต่ว่าตรงนั้นมันจะเป็นลูกแก้วแต่ตัวนี้มันจะเป็นแค่ไฟไฟสองอย่างอย่างเดียวถูกต้องไหมครับมันก็จะไม่เลี้ยวตามแต่ถ้าเป็นตัวหนึ่งสองเก้าเก้าปุ๊บเนี่ยไฟก็จะเลี้ยวตามด้วย
อืม เลี้ยวพวงมาลัยแล้วก็ไฟไฟหักตาม
ไฟเลี้ยวตามใช่ครับแล้วก็ไฟสูงเนี่ยมันจะมีการเอ่อมีเซ็นเซอร์กะระยะข้างหน้าจากตัวกล้องด้านบนเนี่ยทำให้ระยะในการเปิดปิดของเขาเนี่ยเอ่อมันสามารถปิดได้
สาดตาม
ปิดเองได้ auto แล้วพอหลุดหลุดไฟแดงปุ๊บก็จะเปิดขึ้นให้เอง
อ๋อ อ๋อมันทำงานตัวพร้อมกับตัวไฟสูงอัจฉริยะป่ะครับ
ในตัว ถูกต้องครับ ก็คือเป็นตัว headlamp intelligent นะครับตัวนี้ก็คือเป็นไฟสูงอัจฉริยะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยต่างกันระหว่างตัว หนึ่งสองเก้าเก้า กับ หนึ่งห้าเก้า เนี่ยส่วนส่วนที่ต่างกันแน่ๆเลยคือไฟหน้าแล้วก็ไฟท้าย นะครับแต่ว่าไฟท้ายเดี๋ยวผมพาไปดูใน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 ตอนหลังนะครับถัดมาก็จะเป็นช่วงล่างครับช่วงล่างเนี่ยเป็นปีกนกอิสระบนล่าง นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในการรับแรงกระแทกเอ่อซับแรงได้ค่อนข้างดี นะครับตัวล้อเนี่ยเป็นตัว สิบแปด นิ้วจากโรงงานนะครับตัวนี้ สีอย่างที่ผมบอกว่าเอ่อการแตกโทนโทนสีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีกาไฟจากสีตัวรถถูกต้องไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีกาไฟด้วย นะครับล้อเป็นล้อสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้เอ่อซุ้มล้อเนี่ยไม่ต้องห่วงครับซุ้มล้อที่เราทำมาเนี่ยบึกบึนขึ้นเพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวฐานล้อเนี่ยทั้งหน้าและหลังเนี่ยกว้างขึ้นประมาณ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับก็เข้าว่ายาวขึ้นมาประมาณเซนหนึ่งนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมบอกว่าเป็นเป็นการการคุมโทนของเขาเนี่ยก็จะเป็นกาไฟทั้งหมด นะครับรวมถึงตัวครีบข้างด้วยก็จะเป็นกาไฟตัวนี้
อันนี้ผมต่อท่อ snorkel ได้ไหม
ได้ครับ snorkel ครับแต่
เวลาไปลุย
snorkel จะต่อ
ต้องต้องเจาะไหม
ไม่ต้องเจาะครับจะมีตัวของแท้ฟอร์ดแต่ว่าราคาต้องค่อนข้างสูงนิดนึงถ้าจะว่าใช้งานได้จริงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ snorkel ก็จะต่อที่ฝั่งนู้นนะครับด้านขวาแต่ว่าทำมาซ้ายขวาต้องเท่ากันถูกต้องไหมครับนะครับเพราะ Air โฟร์ อยู่ฝั่งนู้นเนาะเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูนะครับแล้วก็สีตะกายไฟ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับรวมถึงกล้องสามร้อยองศาที่ผมสามที่ผมได้พูดถึง นะครับด้านข้างนี้ก็มี นะครับที่สำคัญเลยตรงนี้มี blind spot ด้วยนะครับ blind spot ที่สังเกตได้เลยว่าเอ่อมันจะมีตัวอักษรเอ่อมีเครื่องหมายอยู่ตรงนี้ จะมีไฟเวลาที่สมมติว่ากรณีที่มีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาด้านข้างนะครับมันจะมันจะเตือนเรา มันจะเห็นเห็นโดยหางตา
ในมุมอับมุมอับ
ในมุมอับนะครับ
ที่เรามองไม่เห็น
อ่าตัวนี้เป็น keyless go นะครับ keyless entry เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด นะครับ แล้วก็ได้เบาะไฟฟ้านะครับหก way นะครับหก way เนี่ยจะได้ในตัวที่เป็นตัว หนึ่งหนึ่งห้าเก้า กับ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ ถ้าเป็นตัวเอ่อถ้าเป็นตัว หนึ่งศูนย์สี่เก้า เนี่ยจะได้แค่คนขับอย่างเดียว ถ้าผมจะไม่ผิดนะ อันนี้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 ต้องเช็คข้อมูลก่อนนะ ไม่แม่นไม่แม่น นะครับ ถัดมาครับ ด้านหลังก็อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าสมมติว่าดูจากด้านข้างเนี่ยรอยโป่งของล้อเนี่ยจะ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 สูงจะเยอะจะจะเยอะขึ้นมานะครับมันจะมันจะโป่งล้อมากขึ้นนะครับช่วงล่างตัวนี้โช้คเนี่ยเป็น monotube นะครับด้านหลัง monotube บวกบวกแหนบเนาะสี่แผ่น นะครับแล้วก็ตัว ที่สำคัญเลยตัวนี้เนี่ยสำหรับ Wildtrak ทุกรุ่นเนี่ยเป็นดิสเบรกสี่ล้อ นะครับข้อดีของดิสเบรกสี่ล้อคือช่วยในการ control รถเวลาที่รถเสียสมดุลเนี่ย control ได้ดีขึ้น นะครับเพราะว่าจริง Wildtrak รุ่นเก่าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับแต่ว่า สำหรับ Wildtrak เนี่ยเขาตีมาสำหรับรุ่นใหม่เนี่ยคือใช้ในกิจกรรมการแจ้งมากขึ้นนะครับการขับขี่เที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับมันไม่ได้ใช้บรรทุกขนาดนั้นอีกแล้ว เขาก็เลยใส่เป็นดิสเบรกมาให้ทั้ง สี่ ล้อ ตัวนี้ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย เอ บี เอส เนี่ยทำงานคู่กับ อี เอส พี ได้ค่อนข้างดี นะครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการรักษาสมดุลนะครับเรื่องการหมุนเนี่ยคงจะยากมากต้องบอกเลย นะครับถัดมาครับตัวไฟท้ายนะครับตัวไฟท้ายตัวนี้เนี่ยสำหรับตัว หนึ่งหนึ่งห้าเก้า เนี่ย ไฟท้ายเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี ครึ่งหนึ่ง นะครับแค่ครึ่งเดียว ถ้าสมมติเป็น หนึ่งสองเก้าเก้า เนี่ยมันจะเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งนะครับอย่างที่ผมได้เรียนทางคุณลูกค้าเมื่อกี้ว่าไฟหน้ากับไฟท้ายเนี่ยมันไม่เหมือนมันมันต่างกัน คือไฟหน้าเนี่ยตัวหน้าเป็น Matrix แอล อี ดี ใช่ไหมครับกับตัวไฟหน้าธรรมดาที่เป็น Daytime Running Light เหมือนเดิมธรรมดา ด้านหลังเนี่ยตัว หนึ่งหนึ่งห้าเก้า เนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี ครึ่งหนึ่ง นะฮะถ้าสมมติว่าเป็นตัว หนึ่งสองเก้าเก้า ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี เต็มบาน นะครับมาพร้อมกับตัวตัวเซ็นเซอร์ของ Blind Spot ที่อยู่ด้านนี้ นะครับจะใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับถัดมาครับฝาท้ายเป็น Easy Lift Gate นะครับเป็นฝาท้ายผ่อนแรง แต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ไฟเบรกเนี่ยอยู่ด้านหลังนะ ไฟเบรกตัวที่สามเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับมันทำให้บางทีเนี่ยเราติดพวกสปอร์ตบง sport bar อะไรแล้ว มันทำให้เราไม่เห็น นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ด้านล่างเลย เวลาเบรกก็จะค่อนข้างชัดเจนมาก อันนี้ไม่ใช่ทับทิมนะครับเป็นไฟ นะครับถัดมาครับ นะครับนี่เป็นฝาท้ายฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบา นะครับมาพร้อมปลั๊กไฟบ้านนะครับไปปลั๊กไฟมาให้สองอัน นะครับก็คือ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับแล้วก็ตัว สิบสอง วัตต์ธรรมดา นะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้จริง ในกรณีที่ว่าใช้งานแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าอย่างลูกค้าบางท่านเนี่ยถามผมว่า ถ้าสมมติเราไม่สตาร์ทเครื่องเราเสียบไปเนี่ยไฟมันจะหมดไหมก็ต้องบอกว่ารถฟอร์ดตั้งแต่รุ่นก่อนเนี่ยมีระบบเตือน นะครับระบบเตือนแบตเตอรี่ หมดนะครับก็คือมันจะสมมติถ้าแบตเตอรี่ใกล้จะหมดเนี่ยมันจะดับดับทุกอย่างเองหมดนะครับดับทุกอย่างเองหมดปุ๊บเนี่ยเพื่อให้เหลือไฟในการสตาร์ทได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ก็อย่าไปฝืนมันนะไม่ใช่หมดปุ๊บกดต่อหมดนะอย่างนั้นก็หมดหมดอยู่แล้วนะ นะครับแล้วก็ liner ก็มาจากโรงงานครับตัวนี้นะครับแล้วก็ช่องเก็บของเนี่ยลองสังเกตได้ตรงซุ้มล้อทั้งสองข้างเนี่ย ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นเนี่ยจะค่อนข้างเล็ก ค่อนข้างเล็กมากเพราะว่ามันสามารถใส่ของได้เยอะขึ้นนึกออกไหมครับพอซุ้มล้อน้อยลงพื้นที่ในการในห้องโดยสารในห้องในในในกระบะท้ายที่จะเก็บของก็เยอะขึ้น นะครับแต่ว่าก็อย่างที่ได้เรียนว่า Wildtrak เนี่ยทำมาเพื่อ กิจกรรมกลางแจ้งมากกว่าที่จะบรรทุกของ เราสังเกตได้จากจุดประสงค์ในการสร้างของเขาที่ว่าเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อแต่ถามว่าบรรทุกได้อยู่ไหมก็บรรทุกได้ปกตินะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คนออกสี่ประตูเนี่ยสำหรับ Wildtrak เนี่ยอาจจะ เหมาะกับการที่ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือแต่งสวยๆหล่อๆ บรรทุกต้นไม้สวยๆอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นนะฮะก็เป็น sport bar ครับจากโรงงาน นะครับ sport bar ก็ติดตั้งจากโรงงานเลยนะครับมันก็จะดูสวยแล้วก็เรียบเรียบกว่า
แต่อันนี้อันนี้หนักกว่าปีที่แล้วนะ
ในรุ่นอื่น หนักกว่าไหม
หนักกว่าค่ะ
หนักกว่า
อันนี้อันนี้มีนี่ไหมครับมีตัวเขาเรียกว่าเวลาถอยออกจากซอง
Cross Traffic Alert ครับมีครับมีครับ
อ่าอ่ามีไหมมีมีนะครับ
ตัว หนึ่งหนึ่งห้าเก้า ตัว หนึ่งสองเก้า เก้า มีทั้งหมดครับตัว ซี ที เอ Cross Traffic
อันนี้สแกนไปประมาณกี่เมตรครับ
สแกนประมาณกี่เมตร ผมว่าจริงๆมันมันมันขึ้นอยู่กับความเร็วของรถที่มาด้วยนะฮะถ้าสมมติว่ารถหลังรถหลังมาไม่ได้เร็วมากเนี่ยไม่เกินความเร็วไม่เกิน ยี่สิบเนี่ยผมมีความเชื่อว่ามันจะเตือนจากเซ็นเซอร์ตัวนี้ นะครับเซ็นเซอร์ที่เราบอกอยู่เนี่ยคือเซ็นเซอร์ตัวนี้ที่มันเตือนอยู่ นะครับในรุ่นก่อนเนี่ยมันไม่มี จ้า
ฝนตกเก็บสกายที่เราไปครับ
อ้าวอ้าวเก็บสกายทุกก่อนมาพี่ ก็คือตัว หนึ่งหนึ่งห้าเก้า และ หนึ่งสองเก้าเก้า ตัวแพ็กเกจก็มีตัว Cross Traffic Alert เหมือนกัน เพราะว่ามี Blind Spot ด้วย มันก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่า ซี ที เอ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าใส่รุ่น Bi-Turbo สี่ เป็นหลัก ตัวที่มีตัวถอยจอดเมื่อก่อนเนาะนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือมีแต่ตัวหนึ่งหนึ่งตัว หนึ่งศูนย์เก้าเก้า หนึ่งหนึ่งห้าเก้า หนึ่งสองเก้า มีหมดเลย พอมีเซ็นเซอร์ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือจะใช้ Cross Traffic Alert ได้นะครับ มันจะเป็นมันจะเป็นมันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับ Blind Spot นะครับ ก็คือมันคือคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งเซ็นเซอร์ใช้สองคุณลักษณะ ก็คือ Blind Spot ด้วย แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเนี่ยก็เตือนด้วยนะครับ แต่ว่าเฉพาะถอยนะ
เฉพาะถอย
หน้าไม่เกี่ยวนะ หน้าหน้าก็คือเตือนกันชนด้านหน้า มันคือจุดบอดนะ เพราะว่าตัวตัวด้านหน้าเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์แค่ด้านข้างเท่านั้นเอง
ตัวนี้เหรอคะที่ว่าไอ้เวลา
เมื่อก่อนเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ใต้กันชน
ถอยแล้ว
มันซ่อนอยู่ใต้กันชนเมื่อก่อน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเอาขึ้นมาสูงขึ้น ขึ้นมาสูงขึ้นเนี่ยเพื่อมุมมองที่กว้างขึ้น
วางขึ้น
เมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงช่วงนี้ เมื่อก่อนอยู่มันซ่อนอยู่ตรงนี้
มุมยก
นี่เอาขึ้นตัว
อันอันนี้โชว์ที่ด้านหน้าไหม เวลาถอย
Blind Spot นี่
เวลาถอยหมาย
โชว์จ้ะ
หมายถึงว่าเวลาเราใส่เกียร์ถอยแล้วมันโชว์ที่หน้าจอ
คือที่มาตรวัด
ไม่โชว์ไม่โชว์เป็นรูปนะแต่โชว์เป็น Cross Traffic Alert มันจะเตือนเฉพาะแค่ว่ามีรถขับขี่ผ่านด้านหลัง
ขนาดเราถอยออก
เวลาเวลาถอยออกจากซอง แต่ว่าไม่ใช่ว่ารถแม่งมาร้อยนะ มาร้อยก็ไม่ทันนะ
อ๋อไม่ทัน
นึกออกไหม
มันต้องรถไม่เร็วต้องรถไม่เร็วมาก
อย่าระดับไม่เกินสิบสิบกว่ายี่สิบ
เออ สิบยี่สิบแต่ว่าคือส่วนส่วนในส่วนในช่องของลานจอดอ่ะมันไม่มีใครขับเป็นร้อยหรอก
ใช่
นึกออกไหมถ้าขับเป็นร้อยยังไงก็ยังไงก็ชน
อย่างผมต้องไม่ย้ายอย่างนิสัยเขาเคลมว่าอย่างของเขาอ่ะยี่สิบเมตร
อ่า ใช่ประมาณนั้น ความเร็วนะ
ความเร็ว
ความเร็วความเร็วความเร็วเพราะจริงๆแค่เตือนกันชนด้านหน้าเนี่ยความเร็วเนี่ยก็ยังไม่เกิน
ครับ
ที่เป็นข่าวตรงเอเวอเรสต์ตัวเขา
สามสิบเลย ไม่เกินยี่สิบเตือนคนข้ามถนนนะไม่เกินยี่สิบนะเพราะว่าตัวกล้องจับได้แค่นั้น ถ้าสมมติหลุดจากนั้นปุ๊บมันจับอะไรไม่ได้ละนะฮะก็พร้อมพร้อมที่เหยียบที่เหยียบเนี่ยมีตั้งแต่รุ่นไหนขึ้นมาฮะ เอ็กซ์ แอล ที นะ
เอ็กซ์ แอล ที
เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นมาก็คือมีบันไดเหยียบหมดเนาะ
ใช่ครับ
นะฮะ X เพราะ X Plus ไม่มีตัวกันชนถูกต้องไหม
ไม่มีกันชน
ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นมาทั้ง Open Cab แล้วก็ตัวตั้งแต่ Open Cab ขึ้นมาเลย ก็จะมีตัวเหยียบให้ด้วย ช่วงล่างก็เป็น Monotube บอกแล้วครับ ดิสเบรกสี่ล้อนี่คือจุดขายนะสำหรับ Wildtrak เนี่ย เพราะว่าจริงๆ คือคนซื้อ Wildtrak น้อยมากที่จะบรรทุกหนักๆ ส่วนใหญ่ก็ขนแคมป์ขนต้นไม้ นู่นนี่นั่นอ่ะคือคือเขาก็เลยปรับ Wildtrak มาเพื่อให้เป็นดิสเบรกสี่ล้อ
เท่
แต่ว่าสิ่งที่มันได้มานี่ก็คือเอ่อการช่วยในการขับขี่ระบบความปลอดภัยเยอะขึ้น
แหนบก็ออกไปอีกแผ่นหนึ่งด้วย
ใช่
ปกติมีห้านี้เหลือสี่
เหลือสี่สามหนึ่งนะฮะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าจริงๆ นี่คือจุดขายนะจำไว้ว่าคือถ้าพูดถึง Wildtrak ปุ๊บเนี่ยสมควรจะพูดถึงตัวเอ่อระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว เอ เอส พี รับรับเข้ากันจ้ะเว้นใครมาสุดท้าย
ครับแล้ว
อ่าคือคือคือสมควรจะต้องคุย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย Wildtrak กับ เอ็กซ์ แอล ที ไม่ต่างกันเลยนึกออกไหมอันนี้คือสิ่งที่ต้องพูด ด้านหลังอย่างที่ผมบอกฮะด้านหลังนี้มันไม่มีอะไรมากมายอยู่แล้วก็คือ ISOFIX เนาะเปิด U-box สองอันที่ท่านบอก แล้วก็เปิดฝาท้ายเปิดพับพับลงมาเพื่อจะวางของหรือว่าชุดยางอะไหล่อยู่ด้านหลังนะครับ ที่เพิ่มเติมมาคือแอร์หลังเย็นขึ้น หนาวขึ้นกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เอ บี เอส อ่ะเป็น airbag หกใบ หกใบก็คือมีมีคู่หน้า นะฮะคู่หน้ามี Side Airbag แล้วก็มี Curtain Airbag นะฮะก็มี airbag ทั้งหมดหกใบ ข้างในนี้อาจจะต้องพูดเยอะหน่อยนะฮะพูดเยอะหน่อยในที่หมายความว่ายังไงคืออันดับแรกเลยคือ Keyless Go แต่ว่า Keyless Go เนี่ยคือเขาว่า Push Start เนี่ยมันมีเริ่มตัวเริ่มต้นตั้งแต่ตัว ใครตอบได้ไหม Keyless Go เริ่มตั้งแต่ตัวไหน นะ
เอส แอลที
เอ็กซ์แอล
ป่ะครับ
ที
ถูกต้องครับ ก็คือเมื่อก่อน เอ็กซ์ แอล ที ไม่ใช่ใช่ไหมยังเสียบกุญแจอยู่ถูกต้องป่ะแต่ว่าตอนนี้ เอ็กซ์ แอล ที นี่เป็น Push Start แล้วนะ เป็น Keyless Go แล้วนะอ่าแค่ เอ็กซ์ แอล Plus อย่างเดียวที่ไม่มี มันทำให้ราคา เอ็กซ์ แอล Plus เจ็ดเก้าสอง กับตัว แปดแปดเก้า ราคาต่างกันถึงหนึ่งเกือบ หนึ่งแสน บาท เมื่อก่อนเนี่ยความแตกต่างมันน้อยมากนะผมบอกได้เลยว่า เอ็กซ์ แอล ที กับ เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล Plus สี่ประตูนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือพอเอากุญแจเข้ามาเกี่ยวข้อง Push Start เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ต่างละ ต่างกันค่อนข้างเยอะละนะฮะ เกียร์นะครับ เกียร์เนี่ยมี สิบ speed ถูกต้องไหมครับ ตัวนี้พร้อมกับปุ่ม manual
มันโหมด
manual หมายความว่าเราสามารถเลือกเกียร์เองได้ ตั้งแต่ตัว หก เกียร์ก็เป็นนะ หนึ่งศูนย์สี่เก้า ก็เป็นเลือกเข้าได้ หก speed ตัวนี้ก็เลือกได้ สิบ speed เหมือนกันนะครับ ภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัว หนึ่งห้าเก้า หนึ่งสองเก้าเก้า เนี่ยตัวจอด้านหน้าตรงพวงมาลัยเนี่ย สิบ นิ้ว นะครับ แล้วก็ตัวจอกลางที่เป็น Ford Pass เนี่ย สิบสอง นิ้ว สิบ คู่ สิบสอง แปด คู่ สิบ ถ้าจอกลาง แปด ไอ้ถ้าจอกลาง สิบ จอหน้าต้อง แปด ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี สิบสอง กับ แปด ในคันเดียวกันไม่มี Ford ไม่ได้ผลิตมานะ ก็คือผลิตมาแค่นี้ คือ สิบสอง กับ สิบ แปด กับ สิบ นะครับ มันก็จะต่างกันตรงจอหน้า ไอ้จอ สิบสอง เนี่ยคือมันเพิ่ม vision ในการมองก็คือจอตรงคาดมองด้านหน้า แล้วก็ ตัวที่มองรอบคันได้อีกตัวหนึ่งถูกต้องไหมฮะ เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ในตัว หนึ่งศูนย์เก้าเก้า หนึ่งหนึ่งห้าเก้า หนึ่งสองเก้าเก้า Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go เป็นยังไง มันสามารถเลือกเตือนกันชนด้านหน้าได้ เตือนระยะห่างระหว่างตัวหน้าได้นะครับ จนถึงหยุดนิ่ง นะครับ แต่ว่าตัว หนึ่งศูนย์สี่เก้า เนี่ยเป็น Cruise Control ธรรมดา นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวที่มีแพ็กเกจเนี่ย หนึ่งศูนย์เก้าเก้า หนึ่งหนึ่งห้าเก้า หรือ หนึ่งสองเก้าเก้า เองก็ตามเนี่ยเขาจะมี lane keeping นะครับ lane keeping คือระบบล็อกเลนนะครับ ถูกต้องไหมครับ ประมาณนั้น แต่ว่าส่วนที่แตกต่างระหว่าง หนึ่งหนึ่งห้าเก้า กับ หนึ่งสองเก้าเก้า เลยคือ off road mode ใน ในพูดพูดถึง Everest ด้วยนะคุณอาจจะไม่เข้าใจ ใน Everest เนี่ย หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ และ หนึ่งแปดห้าสี่ เนี่ย มี off road mode ทั้งคู่ ขับ สอง ก็มี off road mode ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็น Wildtrak เนี่ย off road mode มีเฉพาะ หนึ่งสองเก้าเก้า off road mode พอเปิดหน้าจอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันสามารถเลือก diff lock ได้ เลือก Hill Descent Control ระบบลงเขาอัจฉริยะได้ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะ ถ้าเป็น Wildtrak ขับสอง หนึ่งหนึ่งห้าเก้า ไม่มี ไม่มี off road mode ก็จะมีแค่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาคาเมล่าเท่านั้น นะครับแค่นี้ก็คงน่าจะเต็มข้อมูลแล้วล่ะ
หนึ่งห้าเก้าไม่มี diff lock ไม่มี limited slip มีไหม
Limited Slip เอ่อไม่มีตัวนี้ไม่
ไม่มีเลย
ไม่มี Limited Slip เนี่ยเมื่อก่อนมีในรุ่น เอ็กซ์ แอล อย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เท่าที่ผมเห็นนะ ผมยังไม่ไปผมยังไม่เห็น เอ็กซ์ แอล ขับสี่นะ ผมยังไม่รู้ว่ามันมี Diff Lock หรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าวันนั้นที่พาลูกค้าดู Standard สี่คูณสี่เนี่ย รู้สึกจะเป็น Diff Lock ทั้งหมดแล้ว จะไม่มี Limited Slip หลงเหลือสำหรับเมื่อก่อนรุ่นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล สี่คูณสี่ คนที่สี่คูณสี่รุ่นก่อนนะ เอ็กซ์ แอล ที สี่คูณสี่ Open Cab แล้วก็ Limited ตัว หนึ่งศูนย์สี่เก้า จะเป็น Limited Slip ทั้งหมด ไม่มี Diff Lock แต่ว่าตอนนี้ทุกตัวผมว่าเป็น Diff Lock ทั้งหมดแล้ว เอ่อ Diff Lock กับ Limited Slip การใช้งานแตกต่างกันเยอะ Limited Slip ทำงาน auto Diff Lock ต้องกดใช้ นะฮะแต่ว่า Limited Slip ช่วยในการขับขี่มากกว่า รวมถึงการเข้าโค้งด้วย อ่าแต่ Diff Lock นี่คือใช้ตะกุยอย่างเดียว แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้ว่า Limited Slip ยังเหลืออยู่หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ไม่น่ามี
ไม่น่ามีอะไร
ไม่น่ามี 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 ไม่น่ามีนะฮะประมาณนั้น
มี ไอโอฟฟิก ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังค่ะ ช่องต่อ ยู เอส บี นะคะ ปรับพับกระจกสี่บานค่ะ ไฟสูงต่ำนะคะ แอร์ค่ะ ปุ่ม Push Start ค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ ปรับเครื่องเสียงกับควบคุมความเร็วนะคะ หน้าจอค่ะ Wireless Charger นะคะ แอร์ปรับซ้ายขวาได้ค่ะ เปิดค่ะ
มาด้านหน้าอ่ะเปิดสักหน่อย นะฮะแล้วคือคือตัวด้านหน้าเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าที่เมื่อกี้ที่ที่พี่เบิร์ตถามเรื่อง snorkel snorkel นี่ต้องติดด้านนู้นเพราะว่าตัว air flow อยู่ด้านนี้ ถูกต้องไหมฮะนี่คือ air flow นี่คือดูดเข้าใช่ไหมกรองอากาศแยกปีกนก ถูกไหมฮะลิ้นเปิดปิดปีกผีเสื้อ นะฮะก็คือตัวนี้เนี่ย ถ้าติด snorkel ต้องติดฝั่งนู้นเท่านั้นนะครับตัวเครื่องยนต์ก็อย่างผมบอกว่าเป็น bi-turbo เนาะ bi-turbo สองเอ่อสองร้อยสิบแรงม้า แรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรนะฮะ
ไอ้รถรถ test นี่คือตัวท็อปไหมคะ ไม่ใช่เนาะ
ท็อปเนี่ย
อ๋อท็อปขับ
Wildtrak
Wildtrak
ท็อปขับสี่
ท็อปขับสี่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะต่อ ก็คือตัวนี้ฮะตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะชิดในมากขึ้น
ค่ะค่ะ จ้าจ้า
อ่าจะชิดในมากขึ้นพอชิดในมากขึ้นปุ๊บเนี่ยถามว่าข้อดีของมันคือการออกตัวของรุ่นนี้ทุกรุ่นเลยนะตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล ขึ้นมาเนี่ยจะดีขึ้นเพราะว่าเครื่องเนี่ยชิดด้านในมันไม่ได้โลน้ำหนักไปข้างหน้าฉะนั้นการออกตัวเนี่ยในรุ่นนี้คือถ้าผู้คนที่ขับตัวเก่าอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวขับสองหรือขับสี่ก็ตามพอมาขับตัวนี้สิ่งคำแรกที่เขาจะพูดเลยคือการออกตัวที่ดีขึ้นนะครับฟอร์ดก็ปรับปรุงตรงนี้มาแต่ว่าพอปรับปรุงให้มันชิดด้านในมากขึ้นสิ่งที่มันได้มาก็คือช่องว่างอันมากมายมหาศาล
พี่
อันนี้บอกลูกค้าได้ครับ
เขาขอส่วนลดห้าหมื่นกับดอกเบี้ย
เวลา เวลาชนนะ